สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ใบค่ะ วันนี้สองคนGamerใบบัว วันนี้สองคนGamerใบบัวจะมาทำ
ไปเข้าไปบัวเปล่า
วิปครีมกัน โอ๊ย อ่ะกระเถิบเก้าอี้อ่ะ อ่ะ โอเค อันดับแรกนะคะทุกคนเราก็จะเอาพู่กันมา อันนี้จะเป็นสบู่นะคะ ก็ เอามาทา ตรงนี้ ทา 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 โอเค แล้วก็ ทาไปเรื่อยๆนะคะ โอเค ก็ อันนี้คือแบบ โอเค ต่อไปนะคะ เราก็ วิธีต่อไปเราก็จะ ใส่น้ำนะคะ น้ำเปล่านะคะทุกคน น้ำเปล่า เทยังไงให้มันเลยช้อนละ โอเค แล้วจะใส่ช้อนทำไมวะ แล้วก็คน ก็เอาสบู่นะคะใส่ เอาสบู่นะคะใส่ ประมาณ3ช้อนนะคะ โอเค แล้วก็คนนะคะ รู้สึกใส่น้ำเยอะไป ทำไงดีนะ อ๋อ รู้แล้วทุกคน เรา ก่อนที่เราจะมาทำอันนี้ เราทำอันอื่นมาก่อน นี่เลยนะคะทุกคนฟอง มันเหมือนครีมแบบฟู แล้วก็ตีไปเรื่อยๆ เด่นกระเด็น อันนี้ก็เหลือนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเราก็จะมา ทา ให้มันเกิดฟอง แล้วก็ ให้มันเกิดฟอง ไป มันก็จะเหนียว โอเค ก็ใส่เพิ่มไปอีก2ช้อน กลายเป็น5ช้อนนะคะ โอเค2ช้อน ใช่ไหม2รู้สึกเหมือน3เลยแฮะ อุ้ยมัน6อ่ะ โอเค แล้วก็ตีไปเรื่อยๆเอาไม่ใช่มันเป็นคราบแล้วก็เอาน้ำสาดลงให้มันลงไป โอเค คนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ เอ๊ะเฮ้ยมันเหมือนตอนนี้มันฟูแล้วนะคะทุกคนดูดิ โอเค อย่างเงี้ยส่วนที่เหลือเพื่อ โอเค เราจะไปใส่ฟองเพิ่มหรือว่าเราจะใส่อันนี้ใส่อันนี้ไปเถอะทุกคน What เมื่อกี้นี้ฟองฟู What มันเกินแฮะ โอเค คน
อ่ะ เอาของเยอะ
Stop คน
โอเค
โอเคมาตอนนี้นะคะเราก็จะ โอเคเราก็จะมีใบบัวมาด้วยนะคะ
อ่ะ มาทำไง เทน้ำใส่เหรอ
ช้อนอ่ะ
นี่ช้อน
เอาช้อนฉันอ่ะอ๋อไหน
ช้อนไม่ใครอยู่ในนี้
อันดับแรกเราก็เทน้ำ
ว่าแต่มันทำอะไรอ่ะ
ก็วิปครีมไง เทให้หมดเลย แต่รู้สึกน้ำมันเยอะไปนะทุกคน พี่รู้สึกว่าน้ำมันโคตรเยอะเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้น ไม่รู้สิเราจะตวงออกยังไงเนี่ย
ไปแล้วทำอะไร
อ๋อได้ น้ำยาจ้า เทใส่ช้อน ใส่3ช้อนนะคะ เดี๋ยวผมขอน้ำออกก่อน
อุ้ย
ไม่ออกอีก
เอาเฮ้ยเอาดิวะ อ้า อุ้ยออกแล้ว
ว้า
หนึ่ง สอง สามโอเคฮะ
นี่มันอะไร
อ่ะเพิ่มให้อีกช้อนอ่ะสี่ อุ้ยอุ้ย
ใส่ เกิน แถมหกด้วยเสียดาย เอาเก็บมาเลยนะเก
ต่อไปทำอะไร
ยังไม่ใช้วิปครีมกิน
ต่อไปนี่ใช่ปะเอามาทารอบๆ
อันที่จริงอันดับแรกต้องเอามันนี้มาทาแต่ลืม โอเคงั้นไปเทน้ำมันนี้ก่อนนะเพราะมันเกินอ่ะ
เอา
ให้เข้ามาในเฟรมกล้องหน่อย
ฮะ
หันหน้ามา
ไม่รู้
ชูหน้าขึ้น โอ้ โคตรของโคตรเลย
อะไรโคตรของโคตรอะไร
โอ้ โคตรเหนียว
ฮะ
ว้าวใบบัว ใบบัว แม่
อ้าวกลายเป็นอะไรอ่ะ
โอเค เฮ้อวันนี้เหตุการณ์อะไรกันเนี่ยโอเค ต่อไป แล้วกูก็ได้แล้วนะคะเอาคุณใบบัวค่ะ
คะ
ตีให้ฟูค่ะ
ตียังไงคะ
ตีอย่างนี้ค่ะ
ต้องใช้น้ำเพิ่มไหมคะ
เมื่อกี้คุณทำอะไรคะ
เปล่าค่ะ
stop เหรอคะ
เปล่าค่ะ
โอเคมาเทใส่ หนึ่งช้อนนะคะ
อ้าว อีกช้อน อ้าวคุณใส่สามช้อน
หนึ่งช้อนหนึ่งช้อน
อ้าวแอนเอามาอ้าว
คุณยังไม่ได้คนให้มันฟูเลย โอ้เพราะฉะนั้นเราจะใส่น้ำตั้งแต่ตอนแรกทำไมวะ น้ำคือแบบมันต้องใช้น้อยของน้อยอะแล้วคือแบบเราใส่ไปโคตรเยอะเลยทุกคน ดูดิ โอเค อย่างน้อยน้ำก็เหลือแค่นี้ โอ้ คุณควรจะเทน้ำออกบ้างนะคะคุณใบบัว เฮ้ยมันแบบ อันนี้คือแบบนาน นานแสนนานทันที ใส่แต่น้อยนะคะทุกคน อย่าใส่เยอะ โอเค ฟูมากกลิ่นหอมด้วย ดูดิ ว้าว น้ำที่เทออกไปเราก็ใส่ ไม่มีเลย โอเค เดี๋ยวนะทุกคน เราว่าเรา คุณ เทน้ำออกเถอะ วิว วิว เทน้ำออก
นิดนึง
ไม่ฟูเลย ไม่ต้องเทนิดนึงอ่ะ
พูดว่ากันนี้
อ่ะ
เอาใส่ส่วนผสมของพี่ข้าวลงไป
แล้วทำไมต้องเอาของฉัน โอเค โอเค เดี๋ยว เราต้องการเพิ่ม ไม่ใช่แค่นี้ ทำไมต้องน่ากินของน้อยจัง ปิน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  โอเค เป่าไป
เดี๋ยวจะ เฮ้ย
ว้า ไม่เห็นไหม
มันไม่เห็นอ่ะ
ช่างมันเถอะ เก็บเถอะ เธอเก็บ เก็บ อ้ายดี ดูมันอ่ะ
มา ต่อเลยนะคะทุกคน
ตอนนี้เราได้พูดแล้วเราต้องการของเพิ่มมาทุกคน ไอ้พวกกันไกลอยู่ไหนอะ
ฮะ
กันไกล
อยู่นู่น
โอเค อย่าง เปล่า เราได้ของที่เราต้องการแล้วทุกคน นี่ แต่ว่ามันยังน้อยเกินไปต้องใส่เยอะกว่านี้ของคุณใบบัวด้วยน้อยเกินน้อยเกินมาก น้อยของน้อยของน้อยของ
แล้วเค้กคุณล่ะ
ของฉันไม่ได้น้อยขนาดนั้นนี่โอเคของฉัน คุณอะ ว้ายมีฟอง ฟองเข้าจมูก โคตรฟูอ่ะทุกคน มาลองใส่กัน <laughs> อันนี้มันดูน้อยมากเลยนะ คุณต้องคนไปเรื่อยๆ ใส่น้ำนิดนึงนะ ไม่ใช่น้ำแล้วมั้งนะ ไม่ได้เลย ชอบใส่ลงไปเลยนะคะทุกคนว้าว โคตรแบบ ของฉันก็ยังน้อยอยู่นะ แต่แบบมันพอจะได้อยู่ เทเลยแล้วกัน โอ้ทุกคนดู หมด เราต้อง ขูดด้วย มา
กล้องแทบไม่เห็นเลย
เห็นยัง <laughs> โอเค ใส่ลงไป โอ๊ย เอาไป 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 เอาไป
ไม่น่าใส่นาฬิกามาเลย
เอาไป
อ่ะ
เอาไป
อ่ะอ่ะ
ไป เอาด่วน ด่วน ด่วน
บะมง
เออ
กูจะให้มึงอีก
ว้ายว้ายเปื้อนเปื้อน ว้ายช้อนลงไปในนี้แล้วอ่ะ วุ่นวายมาก โอเค
วุ่นวายอ่ะ
เอ้ยทำไมต้องทำอย่างนี้มันเละแล้วกูจะเตรียมถุงมา
โหดด้วย
โอเคทุกคนมาลองกัน มันไม่น่าจะได้อะมันมีน้ำด้วยดูดิ
ก็แกไม่ตีให้ฟองมันดีอ่ะ ของฉันเหลือ
ลองนะทุกคนปฏิกิริยาทุกอย่างจะเกิดขึ้นนะบัดเนี่ย มันไม่ใช่น้ำมันคือครีมอาบน้ำที่เรา ตีไม่สำเร็จ ไหลมาเป็นน้ำเลย
โอ๊ย
ว้าย
ไม่ดีเลยเนาะ
แล้วของเธอล่ะดีแล้วเหรอ
ถ้าจะให้ ไม่ฉัน
ว้า
เอาดาวนี่
ทุกคน
6 นาฬิกา
โอ้
แอบมาพบเธอ
ยได้อยู่นะ ได้อยู่ได้อยู่
ก่อนเธอจะลาไม่ต้องมาบอกว่ารัก
ดีมากอ่ะ ดู คุณดูก่อนคุณดู
เห็นไหม ว่ามีน้ำตา
นี่คุณสนใจของฉันมั้ง
ไม่สงสารกินบ้องหลูน ก่อนจะบอกกัน
โคตรเละอ่ะทุกคน
ที่พูดมันอยู่
โอเคฉันเข้าใจแล้วว่าทำไม
ซ้ำๆอีลูพาลูพัน
โอ้
อุ้ยวันน้ำลายน้ำลายน้ำลายบลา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 
ฟองมาอีกแล้ว โอเค เราได้แล้วนะคะทุกคนฟอง เอาไปตากแดดโหลด
ยอมนอนสักนาทียอมนอน ฟังเสียงใจพี่ เฮ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายปิดคลิปสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ
กลับมา
บ๊ายบาย